เพื่อนๆคะที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในมืออ้อนี้นะคะ มันคือผลของพิลังกาสาค่ะเพื่อน ที่อ้อสอยลงมาจากบนต้นเมื่อวานนี้นะคะ เนี่ยค่ะอันนี้คือเด็ดเอามายกพวงยกกิ่งกันเลยทีเดียว พิลังกาสาค่ะเพื่อน นะคะเป็นสมุนไพรนะ เดี๋ยวอ้ออ้อได้ใส่สรรพคุณของพิลังกาสา เอาไว้ท้ายคลิปวิดีโอนี้นะคะ เอ่อ ตอนนี้อ้อกำลังทำการคัดแยกค่ะเพื่อนแยกผลแยกเมล็ดเมล็ดสีดำนั้นเอาไปปลูกนะคะส่วนใบเนี่ยเอาไปตากแห้ง ใครที่สนใจอยากจะได้สมุนไพรพิลังกาสา นะคะใบตากแห้งหรือเมล็ดไปปลูกหรือต้นกล้าก็ดีเพื่อนๆติดต่อเข้ามาที่อ้อได้เลยนะคะที่เบอร์โทรศูนย์ แปด เจ็ด หก ศูนย์ หก เก้า เก้า ห้า ห้า ไอ ดี ไลน์ A U N G S A R A ศูนย์ เก้า อ่านว่าอังสราศูนย์เก้ากับเมล็ด พิลังกาสา คืออ้อกำลังงงว่าเวลาที่อ้อ เอ่อเอ่อทำอย่างเงี้ยนะ แล้วแล้วออกคลิปเนี่ย อ้อต้องเอาตามองไปทางไหนถึงจะจะเป็นในลักษณะที่ว่ามองเห็นเพื่อนๆอ่ะ ทำไมอ้อต้องมองเอียงอย่างเงี้ยก็ไม่รู้ กูต้องมองทางไหนวะถึงจะรู้สวัสดีค่ะนะ มองทางไหน <laughs> ไว้ทักกันเข้ามาสวัสดีค่ะ